เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้เราจะมาทำการเขาเรียกว่า สร้างเหมืองขุดบิตกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยคือสิ่งที่ผมเจอมันคือบั๊ก คือทุกๆครั้งที่ level up หลังๆมามันคือจากเกมหลุด ก็เอาเป็นว่าผมก็เข้ามาใหม่ละ <laughs> ผมไม่เข้าใจนะมันเป็นที่อะไร ตอนนี้เราก็เวลยี่สิบแล้วก็ปลดล็อกเหมือง เขาเรียกว่าห้องขุดเหมืองแล้วกัน ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้เงินก็ไม่พอด้วย ผมก็เลยไปทำการเสกเงินมา โดยการทำงานอย่างหนักหน่วง <laughs> ตอนนี้ก็มีเงินอยู่หมื่นห้าแล้ว ก็มาเริ่มสร้างห้องกันเลย เรียบร้อย ก็จะมีหน้าต่างให้ใส่คอมพิวเตอร์ไป ซึ่งเราก็ยังไม่มี เราก็มาทำการซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็ประกอบอย่างรวดเร็ว อันนี้ผมเร่ง speed นะ เพราะว่าผมใช้เวลาประกอบนานมาก แล้วเราก็ได้คอมพิวเตอร์มาหนึ่งเครื่อง เราเข้าไปที่ห้องกันเลย แล้วก็วางมันเข้าไป เออ ช่วงนี้อาจ น่าจะเป็นช่วงที่ผมมึนๆอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้ก็คือที่ให้อัพอะ มันใช้เพิ่มปริมาณเหมืองที่ขุดได้ ก็คือเพิ่มเหรียญอะแล้วก็ช่องให้ใส่คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่อะไร แต่หลังจากที่ผมขุดเหมืองนี้เสร็จอะ อันนี้ อัน อันนี้ผมปรับอยู่มันคือ performance นะ ก็คือ ถ้าเพิ่มเวลาจะได้เหมือง แบบว่าได้ขุดนานขึ้น ได้เหรียญมากขึ้น แต่ใช้เวลามากขึ้น เราก็สตาร์ทแล้ว อันนี้ผมก็สตาร์ทคือ add เครื่องเข้าไปนะ แต่หลังจากที่ผมขุดเหมืองไอ้ห้องนี้เสร็จอะผมไม่สามารถกลับมาใช้ห้องนี้ได้อีกแล้วอะ ผมไม่รู้เป็นที่อะไรนะ คือมันให้ซื้อแต่มันซื้อไม่ได้ ผมมีเงินถึงมันก็ไม่ให้ซื้อ มันเลยทำให้ผมต้องไปขุด ขุดข้างนอกเอาอะ ขุดทีละเครื่องอะ แล้วก็นั่งรอแบบทำงงทำงานอะไรก็รอไป ก็ถือว่าก็ยังดีนะ อันนี้ผมก็จะพาออกมาดูเขาเรียกว่าอัตราการแลกเปลี่ยนของเหรียญแล้วกัน ก็คือหนึ่งเหรียญตอนนี้แลกได้ แปดพันห้าร้อย นะ ซึ่งราคามีขึ้นมีลงจะแตกต่างกันไป ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาแบบสั้นๆ คือช่วงนี้มันมีอะไรหลายอย่างก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ